สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงรายวันรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ทั้งชายและหญิง ดวงของคนวันอาทิตย์ หมอวาดแนะนำว่าให้เปิดใจกว้างๆทำใจเป็นกลางแล้วก็ใช้วิจารณญาณนะคะ เพราะคนวันอาทิตย์มีเวลาเกิดต่างกัน วัยวุฒิคุณวุฒิต่างกันชาเขาเรียกว่าบุญกุศลหนุนดวงก็แตกต่างกัน ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทาง ฟังไว้เป็นข้อคิดแล้วก็ฟังไว้เพื่อให้เราไม่ประมาทในการใช้ชีวิตตลอดทั้งสัปดาห์ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 14 นะคะ กันยายนจนถึงวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายน 7 วันในสัปดาห์นี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ แสงแรกวันแรกของการทำงานนะคะ บางคนน่ะหมอวาดมองว่ามีกำลังใจที่ดี และบางคนก็มีดวงชะตาในการรอลุ้นคำตัดสินนะคะ ในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสมัครงาน วันนี้เรียกไปสัมภาษณ์งานนะคะ การส่งงาน การรอรับ feedback จากเจ้านายนะคะ หรือว่าการยื่นเรื่องกู้เงินเกี่ยวกับอะไรก็ตามแต่วันจันทร์นี้บางคนจะอาจจะรอลุ้นในเรื่องของข่าวสารผลลัพธ์นะคะ หรือคำตอบที่คุณตั้งตารอคอยมาวันจันทร์นี้มีโอกาสได้รับข้อมูลข่าวสาร ซึ่ง เขาเรียกว่าได้รับคำตัดสินด้วย ได้รับผลที่เรายื่นสอบถามไปยื่นกู้ไป หรือทำอะไรก็ตามแต่ผลลัพธ์มันจะเริ่มสำแดงในสัปดาห์นี้และคุณก็เริ่มรอคอยแต่อย่างที่บอกค่ะ ต้องระมัดระวังอารมณ์ด้วย ไม่ว่าผลจะออกมาในรูปแบบไหนผลเรื่องอะไรก็ตามแต่ให้ระมัดระวังอารมณ์ว่า ถ้า มันสมเหตุสมผลแล้วเราเถียงไปก็ไม่ชนะนะคะ คนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ ดีไม่ดีอาจจะเกิดปัญหาให้เราต้อง ปวดหัวปวดสมองแล้วก็จะสร้างเรื่องให้เราทะเลาะกับบุคคลอื่นได้ ดังนั้นถ้าเรารอผลอะไรก็ตามแต่ขอให้เรารออย่างใจสงบนะคะ หรือวันนี้เราเป็นวันที่เราต้องทำอะไรเพื่อที่ประกอบการตัดสินใจขอให้เราใจเย็นๆ อย่าใช้อารมณ์หงุดหงิด อย่าแพ้แล้วพาน ชนะแล้วก็ไม่มีการทับถม วันนี้เป็นวันหนึ่งของคนวันอาทิตย์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในภาพรวมของการทำงาน ถ้าคุณทำงานนะคะ คนวันอาทิตย์ทำงานเกี่ยวกับหุ้นส่วน ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายชนิดว่าต้องสนิทมากๆนะคะ งานก็จะผ่านไปได้ด้วยดี น่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ตัดสินใจร่วมกัน มีการประชุมร่วมกันเพื่อจะทำยังไงกับธุรกิจของเราทั้งคู่ให้มันผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ จะต่อเขาเรียกว่าจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ร้านไหมจะเพิ่มโปรโมชั่นไหมคนวันอาทิตย์จะมีโอกาสคิดในสิ่งเนี้ยในสัปดาห์นี้ดีไม่ดีอาจจะคิดในวันนี้ด้วยคือวันจันทร์ที่ 14 นะคะ และตลอดสัปดาห์ทั้ง 7 วันนะคะ ตั้งแต่ 14 จนถึง 20 กันยา คนวันอาทิตย์นะคะ ในเรื่องของ ภาพรวมการปะทะคารม การไม่พอใจ การ ประชุมแล้วมีปัญหาในคนหมู่มากจะมีปัญหานะคะ ต้องระมัดระวังมากๆเลย ถ้าเราทำงานหรือมีหุ้นส่วนแค่ 2 คนแค่เนี้ย โอเค เราคุยกันรู้เรื่อง แต่ถ้ามากกว่า 2 คน หรือว่าเป็นองค์กรเป็นธุรกิจ เป็นหน่วยงานราชการ หรือรัฐวิสาหกิจ หรือว่าภาคเอกชน บอกได้เลยวันนี้เป็นวันสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์จะมีโอกาสมีปากเสียง ขึ้นอยู่กับว่าเป็นสัปดาห์ไหนที่คุณมีการประชุม มีการหารือ จะมีการงัดข้อกัน จะมีการปะทะคารม หรือมีการใช้เหตุผลมางัดสู้กันนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ สัปดาห์นี้คนวันอาทิตย์ก็จะได้รู้ผลแล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้เลยนะคะ ทีนี้ถามว่าการทำงานแนวไหน จะดีในสัปดาห์นี้นะคะ คนที่ทำพวกการเกษตรทุกภาคนะคะ ทุกแบบ ถือว่า จะมีแนวโน้มเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรโฟกัส แล้วก็มีการลงพืชผลใหม่ๆเกิดขึ้นประจำฤดูกาลนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะ แนะนำไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้เจ้าที่เจ้าทางดีๆนะคะ คนทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการ รับเหมาเขาเรียกว่าบำรุงรักษาซ่อมแซมพวกท่อน้ำประปา ขายพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์ท่อน้ำหรือช่างซ่อมท่อน้ำอันเนี้ยจะมีคนเรียกใช้งานมากขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ร้านเสริมสวยรักสวยรักงามตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า สินค้าฟุ่มเฟือย ไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรี สัปดาห์นี้เจ้าของธุรกิจมีแนวโน้มที่จะ เขาเรียกว่าขายดีเป็นลำดับนะคะ ในสัปดาห์นี้ภาพรวมจะดีกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ลูกค้าจุกจิกจู้จี้ขอให้ใจเย็นๆ ลูกค้าคุณจะเจอลูกค้าที่จุกจิกจู้จี้มากเสียหน่อยในสัปดาห์นี้นะคะ คนที่ ทำงานแล้วจะดูอารมณ์เสียที่สุดในสภาพเขาเรียกสถานการณ์ของคนวันอาทิตย์ก็คือ กลุ่มคนที่ทำเกี่ยวกับตัวเลข เกี่ยวกับบัญชี เกี่ยวกับตัวเลข เกี่ยวกับคลัง เกี่ยวกับแบงค์นะคะ อันนี้จะวุ่นวายสับสนเหรัญยิกนะพวกนี้จะหงุดหงิดเกี่ยวกับตัวเลข แล้วก็ทำให้มีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานได้นะคะ สำหรับคนที่ทำเกี่ยวกับพวกสังฆทานนะคะ คนวันอาทิตย์เปิดร้านสังฆทาน มีแนวโน้มว่าจะมีการหมุนเวียนคนเข้ามามากขึ้นนะคะ ก็อย่างหงุดหงิดเปิดเพลงนะคะ คนทำร้านสังฆทานเปิดเพลงสวดมนต์บารมี 30 ทัศช่วงเช้าๆสักหนึ่งรอบจะเป็นสิริมงคลกับร้าน สัปดาห์นี้ทำทั้งสัปดาห์จะทำให้มีการหมุนเวียนในเรื่องของการเงินดึงดูดลูกค้า อันนี้เป็นสิริมงคลที่อยากจะแนะนำนะคะ ทีนี้คนวันอาทิตย์การเงินสถานการณ์การเงินภาพรวมสัปดาห์นี้ 7 วันนี้เป็นอย่างไร ถือว่าถ้าคุณไม่มีตังค์คุณมีแนวโน้มที่จะไปติดต่อยืมเงินนะคะ บางดวงชะตากับผู้ที่ สถาบันการเงินหรือว่าผู้ที่ มีความเมตตากับคุณและมีฐานะที่ดีกว่าคุณมีโอกาสไปหยิบยืมเขาแต่เขาไม่ค่อยให้ตามที่คุณปรารถนาก็กลายเป็นขุ่นเคืองใจกันอีกอันนี้ต้องระมัดระวังบางดวงชะตาแต่ภาพรวมในเรื่องของการเงินเป็นเรื่องของการลงทุนซะมากกว่าในสัปดาห์นี้นะคะแล้วรอคอยเก็บเกี่ยวทีละเล็กทีละน้อยแต่จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวคนที่ ทำการศึกษานะคะคนที่อยากจะไปศึกษาหรือว่าเริ่มเรียนนะคะอาจจะมีการลงหาความรู้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นให้กับคนวันอาทิตย์บางดวงชะตาด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวิชาชีพมากขึ้นในสัปดาห์นี้เอาเงินไปลงทุนแล้วก็กลับมาเรียนรู้แต่อย่างที่บอกค่ะมันมีอารมณ์เรื่องของการ fighting ตลอดเวลาในสัปดาห์นี้ของคนวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นพอเรียนอะไรก็เหมือนตีกันในหัวเราเลยเฮ้ยมันยากจังเลยทำไมเราไดผมไม่ได้ไปเรียนเสริมสวยอะไรแบบนี้นะคะหรือไปเรียนทำขนมทำไมเราปั้นแป้งไม่ได้แป้งเราเหลวไปเนี่ยค่ะมันจะมีความแบบตีกันแบบเนี้ยไม่ตีคนอื่นก็ตีกับความรู้สึกของตัวเองอารมณ์ประมาณนี้ตลอดทั้งสัปดาห์แต่ถ้าคุณนิ่งเป็นสมาธินะคะคุณก็จะผ่านไปได้นะผ่านไปได้จริงๆแล้วไพ่โดยรวมเนี่ยเป็นไพ่ใบใหญ่ค่อนข้างเยอะแล้วมี The Sun มี The Star ด้วยเพราะฉะนั้นคุณจะมีมุมมองเขาเรียกว่าจะเป็นคนที่ กลางวัน alert กลางคืนก็จะกลายเป็นเหมือนกับว่าอยากจะสวดมนต์มากขึ้นนอนดึกมากขึ้นอยากทำนู่นทำนี่มากขึ้น เขาเรียกว่าบางทีเราอยากนอนแต่ว่าสมองเราอยากทำงานทำนู่นทำนี่เนี่ยมันก็จะตีกันอยู่กับตัวเองแบบนี้ความรู้สึกอะไรแบบนี้หรือว่าเราอยากทำงานต่อแต่อารมณ์เราจะง่วงแล้วอะไรแบบนี้ค่ะก็จะเป็นอารมณ์ที่สับสนอะไรแบบนี้แต่บอกได้เลยว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คนวันอาทิตย์เนี่ยถอนหายใจอย่างสบายๆได้เลยถอนหายใจไม่ใช่เพราะทุกข์นะคะ ดีกว่าสัปดาห์ที่แล้วแฮะนี่คือภาพรวมของคนวันอาทิตย์ค่ะเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างเนาะสถานการณ์ภาพรวมความรักสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ วันจันทร์ที่7ถึง ไม่ใช่สิคะวันจันทร์ที่14ถึงวันอาทิตย์ที่20ภาพรวมสัปดาห์นี้ของคนวันอาทิตย์ความรักหนุ่มโสดสาวโสดมีเกณฑ์พบรักค่ะแต่จะเป็นรักซ้อนต้องระมัดระวังนะคะและ คู่รักนะคะคู่รักเนี่ยมีโอกาสพัฒนาลงทุนทำธุรกิจร่วมกันหรือว่า มีการคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการที่เราจะใช้ชีวิตร่วมกันหมายถึงการแต่งงานการมั่นหมายหรือว่าการวางชีวิตคู่หรือการพาแฟนไปพบหาผู้ใหญ่สัปดาห์นี้มีโอกาสเกิดขึ้นกับคนวันอาทิตย์บางดวงชะตานะคะสำหรับสามีภรรยาทั้งที่จดทะเบียนแล้วไม่จดทะเบียนนะคะบอกได้เลยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คุณอาจจะมีการงอนกันมีปากเสียงกันเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะการแบ่งภาคความรับผิดชอบในสัปดาห์นี้บอกได้เลยลิ้นกับฟันเลยค่ะคราวนี้ทะเลาะกันแต่ก็จะอึมครึมอึมครึมทั้งสัปดาห์เพราะฉะนั้นเรามัดระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะนี่คือภาพรวมของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่วันจันทร์ที่14กันยาจนถึง วันอาทิตย์ที่ 20 นะคะ วันดีสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ อยากทำการมงคลอยากเปิดกระเป๋าตังค์ใบใหม่นะคะ อยากใช้อะไรใหม่ๆ หรือว่าอยากออกรถใหม่ ตั้งวันจันทร์ที่ 14 อังคาร 15 ดีเยี่ยมศุกร์ 18 perfect เลยเสาร์ 19 แล้วแต่คุณเลยค่ะนะคะ แล้วแต่คุณเลย การทำบุญสัปดาห์นี้ทำยังไงให้ตรงดวงสัปดาห์นี้ถ้าคุณอยากทำบุญทำบุญกับสัตว์ใหญ่ค่ะ จะทำให้ดวงดีขึ้นแล้วก็เป็นสิริมงคลค่ะ เป็นการเสริมความเป็นมงคลให้กับชีวิตในสัปดาห์นี้นะคะ อันนี้คือภาพรวมของคนที่เกิดวันอาทิตย์หวังว่าจะพอเป็นแนวทางได้บ้างนะคะ ให้คุณประกอบการตัดสินใจและอย่าวู่วามอย่าใช้กำลัง การพูดคุยกับคนหลายฝ่ายอาจจะมีถูกใจไม่ถูกใจแต่อย่าใช้อารมณ์และสัปดาห์นี้จะกลายเป็นสัปดาห์ที่มีความสุขของคุณ ถ้าคุณผ่านและนิ่งพอและผ่านมันไปได้นะคะอ่ะเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวันต่อไปกันดีกว่า ขอบคุณสำหรับการติดตามหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ